วันนี้ เราจะมา การทดลองแต่เป็นน้ำไม่ใช่สีเดิม ไม่ใช่แบบเดิมแล้วก็มี เมนทอสรสชาติใหม่ด้วย แล้ว วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ
ใครครับ
เดี๋ยวไปเชิญมากันเลย รู้ไหมครับเขามีซุปเปอร์คาร์สองคันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อ๋อ เชิญครับคุณแฟรี่เลยครับ
โอ้ น้องแฟรี่นี่เอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขามีซุปเปอร์คาร์สองคัน
อ่ะ ไปเลยฮะ
ท่านอาจจะสงสัยว่านี่คือบ้านผมใช่ไหมครับนี่ไม่ใช่บ้านผมนี่คือบ้านคุณแฟรี่นะครับ แต่จริงๆเรื่องนี้คือ เรื่องไม่จริงนี่คือบ้านผม เออแค่นี้ไป ไอ้ ไอ้โจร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 ขโมยจับไว้จับไว้โจรขโมยทอดเอาไปกิน
<laughs> เอาเลยไหมครับ
ผมมาเริ่มจากน้ำส้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องหลบหลบก่อนกัน
เอาใส่ด้วยแล้ว เริ่มแล้วนะ
ใส่หน้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เฟยต้องแกะเอ้ยเฟยเฟยเอาเม็ดออกเอาเม็ดออกเอาแกะแกะแกะนั่นออกเอาใส่เม็ดอย่างเดียว
พุ่งเราจะได้กินยำยำ
ใส่สักกัน
เอ้ยขโมย ขโมยขโมย เฮ้ยขโมยไป โจร
ขโมยไปแล้วนน
ขโมยไปแล้ว
ขโมยไปแล้วนนพาวิ่งมาแล้ว
ไปจับมา จับแฟรี่จอมดื้อมา มาลงโทษ
แกะได้ไหม มาแล้ว
เอาใส่ไปทั้งนี่เลยนะ เอาใส่ไปทั้งนี่เลยนะ
โอ้เกือบหมดขวดเลยพี่ นี่ พี่เป้ใส่ไม่ได้ มันไม่เละพี่เป้ เป้มันจะขึ้นได้ไงครับมันไม่โดนมันตอน ไม่ต้องแกะเปลือกมันเอาแกะเปลือกออกมา นั่นใส่เลย
ป๊าป๊าต้องขอกินเมนทอสักเม็ดหนึ่งได้ไหม
เด็กเอาเมนทอสไปแล้วนี่นี่คนเอาเมนทอสไป
ป๊าป๊าต้องขอกินเมนทอ
เอามามันทอดที่เหลือเอามา
ถ้าไม่ได้ก็จะ ถ้าไม่ได้ก็เล่นหน้ารถอย่างเดียว หน้ารถก็ได้
อืม
จะเอามาหลายๆเอามาหลายๆเม็ดเลย
เล่นเล่นหน้า
สามเม็ดเลยไหม
เอาสามเม็ด ไม่เอาสี่เม็ดเลย
อ่ะ สี่เม็ดเลยอ่ะ
อันต่อไปนะสิบเม็ด ใส่ไม่ทัน โอ้
เฮ้ย
ผมใส่หัวเลย
หกเม็ด โอ้โห ว้าว
ผมใส่หัวเลย
หกเม็ดอ่ะ
เลยแหละรักธรรมชาติ
เฮ้ย
ทำไม
โอ้โห
โอเคสรุปเลย
เทใส่หัวนี่มาทำอย่างเงี้ย
เละเละเละ น้ำธรรมชาติ
ขอแกะกินเมนทอสเม็ดหนึ่งเลย
กินเป็นต้น
โอ้โหมีเด็กใจร้าย เด็กใจร้ายไม่กินเมนทอส
เล็กใจลาย โอเคตกลงว่าอะไรฟู่สุดครับ อะ อะไรฟู่ที่สุด สีไหนฟู่สุด ฮะ
ทีนี้ทีนี้
สีไหน
ทีนี้
สีม่วงเนี่ยนะ
มันเหลือแค่เนี้ย
<laughs> โอเค สีม่วงเพราะว่าใส่ไปเยอะนะ โอเค บ๊ายบายเลย